สวัสดีค่ะ รับชม News Update ช่วงนี้กับดิฉันพัศวีทิติพรวัฒนากุลค่ะ กกต.เตรียมวินิจฉัยคำร้องเก่งการุณฟ้องกลับอี้แทนคุณโดยจะพิจารณาในต้นเดือนหน้า ดี เอส ไอ เตรียมเสนอที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษวันพรุ่งนี้รับคดีบุกรุกที่เขาใหญ่และคดี บี ที เอส เป็นคดีพิเศษ วิทยุการบินยืนยันปัญหาเรดาร์ขัดข้องในสนามบินจะไม่เกิดขึ้นอีกโดยจะปรับระบบแจ้งเหตุขัดข้องเพิ่มเติมคาดแล้วเสร็จสิงหาคมนี้ หลังจากที่กกต.มีมติให้ใบแดงนายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ค่ะนางสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งก็เปิดเผยว่ากกต.เตรียมพิจารณาคำร้องที่นายการุณร้องต่อการปราศัยของนายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครสสเขตเดียวกันว่ามีการปราศัยใส่ร้ายโดยจะมีการพิจารณาคำร้องในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ นางสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติกล่าวถึงการพิจารณาสำนวนที่เหลือของกกต.อีกสี่คำร้องโดยหนึ่งในนั้นเป็นคำร้องที่นายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองพรรคเพื่อไทยร้องนายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์เขตเดียวกันว่าได้ปราศัยใส่ร้ายตนเองส่วนผลการวินิจฉัยจะออกมาเหมือนการพิจารณาให้ใบแดงแก่นายการุณเพราะเป็นข้อกล่าวหาเดียวกันหรือไม่นั้นต้องพิจารณาลักษณะคำปราศัยอีกครั้งเนื่องจากยังไม่เห็นสำนวนทั้งนี้หากกกต.มีมติให้ใบแดงนายแทนคุณก็ต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งและหากศาลมีคำพิพากษาไปในทางเดียวกันนายแทนคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ลงสมัครสสเช่นกันแม้นายแทนคุณจะเป็นเพียงผู้สมัครไม่ได้รับการเลือกตั้งก็ตาม
ลักษณะเดียวกันของคุณการุณเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วข้อที่จริงยังไม่ยังไม่ทราบนะคะว่า ว่าพูดอะไรกันในลักษณะนั้นเพราะสำนวนตอนนี้อยู่ที่ ด้านอนุวินิจฉัยอยู่ค่ะ
ถ้าคำร้องของคุณการุณออกมาคล้ายๆกับของคุณแทนคุณคือออกมาคล้ายกันเลยคุณแทนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ในกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย สอบไม่ได้ก็คือไม่ได้รับเลือกตั้งนะคะถ้าหากถูกตัดสิทธิเลือกตั้งหรือเขาเรียกให้ใบแดงเนี่ย ก็ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งค่ะ
อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองการพิจารณาคำร้องที่เหลือก็จะรอให้นายประพันธ์ นัยโกวิทกกต.อีกคนเดินทางกลับมาก่อนโดยคาดว่าจะมีการประชุมพิจารณาสำนวนอีกครั้งในต้นเดือนหน้าซึ่งกกต.จะพยายามพิจารณาให้แล้วเสร็จเนื่องจากหลังครบกำหนดหนึ่งปีกกต.จะไม่สามารถพิจารณาคำร้องได้อีก ทั้งนี้นางสดศรียืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.ที่ผ่านมาเป็นไปตามจรรยาบรรณไม่แบ่งค่ายและไม่เคยบังคับให้ประธานกกต.ออกมาแถลงข่าวกรณีการให้ใบแดงนายการุณทั้งที่องค์ประชุมไม่ครบเพราะต่างคนต่างปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้นางสดศรียังชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการลงมติให้ใบแดงของกกต.ที่ผ่านมาหลังพบว่าข้อมูลยังสับสนโดยยืนยันว่าการให้ใบแดงแก่สสพรรคประชาธิปัตย์เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยกกต.ชุดนายวาสนาเพิ่มลาภซึ่งก็มีมติให้ใบแดงนายธานินใจสมุทรสสสตูลในข้อกล่าวหาโฆษณาให้พรรคอื่นเสียหายแต่การทำงานของกกต.ชุดปัจจุบันเคยให้ใบแดงสองครั้งเท่านั้นโดยทั้งสองกรณีก็เป็นคำร้องเกี่ยวกับการโฆษณาหาเสียงใส่ร้ายของสสพรรคพลังประชาชนค่ะคนแรกนะคะเป็นการพิจารณาให้ใบแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่นายประสบบุษราคำผู้สมัครสสอุดรธานีซึ่งก็เป็นการให้ใบแดงตั้งแต่ยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งส่วนกรณีของนายพงศักดิ์บุญสน สสสกลนครพรรคพลังประชาชนที่ถูกร้องในข้อหาเดียวกันกกต.ก็มีมติเสียงข้างมากให้ใบแดงแม้องค์ประชุมไม่ครบเหมือนนายกรณีนายการุณนะคะโดยขณะนั้นขาดนางสดศรีไปหนึ่งเสียงเนื่องจากติดภารกิจประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญค่ะ อธิบดี ดี เอส ไอ ระบุนะคะการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษวันพรุ่งนี้ค่ะเตรียมเสนอ ห้า เรื่องเป็นคดีพิเศษเช่นคดีบุกรุกที่เขาใหญ่คดี East Water และคดี บี ที เอส ค่ะ นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษในวันพรุ่งนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา สิบสามนาฬิกาโดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีวาระสำคัญที่ ดี เอส ไอ เสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณาเพื่อให้มีมติรับเป็นคดีพิเศษ ห้า เรื่องคือคดีบุกรุกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในเขตปราจีนบุรีการทุจริตโครงการจำนำข้าวเปลือกการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกรณีบริจาคเงินของบริษัท East Water ให้กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของพรรคประชาธิปัตย์การทำสัญญาโดยฝ่าฝืนประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด กรณีต่อสัญญา บี ที เอส ของกทม และคดีทิ้งกากสารเคมีที่ตำบลหนองรีจังหวัดชลบุรี โดยภายหลังการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษก็จะแถลงข่าวให้ทราบในรายละเอียดต่อไป นอกจากนี้นายธาริตยังกล่าวถึงกรณีที่นายสกลทีพัทยกุล สสกทมพรรคประชาธิปัตย์วิพากษ์วิจารณ์ว่าคณะกรรมการพิเศษไม่มีอำนาจในการพิจารณาทั้งในคดีเงินบริจาคบริษัทอีฟวอเตอร์และกรณี บี ที เอส ว่า ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งตนเองในฐานะเลขานุการคณะกรรมการชุดดังกล่าว ก็ได้เตรียมข้อมูลและข้อกฎหมายไว้เสนอต่อที่ประชุมแล้ว โดยยืนยันว่าเป็นอำนาจหน้าที่คณะกรรมการคดีพิเศษนั้นจะทำได้โดยชอบ พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าการออกมาให้ข่าวของนายสกลทีเป็นการข่มขู่ จึงอาจมองได้ว่าเป็นคดีที่มีผู้ทรงอิทธิพล เพราะแม้แต่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และคณะกรรมการยังถูกคุกคาม จึงไม่ใช่คดีสามัญธรรมดา ซึ่งสมควรจะเป็นคดีพิเศษค่ะ ช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามกรณีเรดาร์ขัดข้องที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็ระบุนะคะว่าได้แก้ปัญหาทั้งหมดแล้วพร้อมกับระบุว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ฟ้าผืนเดียวกัน หลายมุมมอง ก็หลายความรู้สึก เคยคิดไหมว่าฟ้าแต่ละที่สวยไม่เหมือนกัน ชายคนหนึ่งเลยส่งคำถามนั้นออกไป แล้วความรู้สึกดีๆ ก็ถูกส่งต่อกลับมา บนเครือข่ายคุณภาพ เอ ไอ เอส สามจี
ขอเชิญร่วมส่งผลงานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้ารับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบสี่ ประเภทงานเขียน ความเรียงเยาวชนและสื่อมวลชน เปิดรับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนศกนี้ รายละเอียดติดต่อสถาบันลูกโลกสีเขียว ปตท โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่าแก้ปัญหาระบบประมวลผลสัญญาณเรดาร์ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว พร้อมยืนยันนะคะจะไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นซ้ำอีกค่ะ นาวาอากาศตรีประจักษ์สัจโสพลกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดหรือบวท กล่าวหลังจากการชี้แจงสาเหตุระบบประมวลผลสัญญาณเรดาร์ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานดอนเมืองขัดข้องแก่ผู้ดำเนินงานธุรกิจการบินว่าบวท.ได้ปรับปรุงระบบไฟฟ้าเพื่อป้องกันปัญหาในกรณีที่ระบบจ่ายไฟฟ้าต่อเนื่องอัตโนมัติหรือ ยู พี เอส ตัวใดตัวหนึ่งเสียหายแล้วจะไม่ส่งผลต่อระบบทั้งหมดซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการแก้ไขเสร็จแล้ว นอกจากนี้จะปรับปรุงระบบให้สามารถส่งสัญญาณแจ้งเหตุขัดข้องเพิ่มเติม และเพิ่มระบบติดตั้ง ยู พี เอส สำรองสำหรับการเดินอากาศ ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ และยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีก ขณะที่นางมาศิราพงษ์พัฒนพันธ์ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานธุรกิจการบิน หรือ เอ โอ ซี ก็กล่าวว่า สายการบินยังคงให้ความไว้วางใจบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด โดยทาง เอ โอ ซี เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายจากบวทในเหตุการณ์ดังกล่าว แต่หากสายการบินใดมีความประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย ก็สามารถแจ้งมายังบวทเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมากันที่เรื่องของพลังงานกันบ้างค่ะ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ระบุนะคะว่าแม้ราคาน้ำมันจะลดลง แต่ว่าค่าไฟฟ้าในช่วงไตรมาสสี่จะยังคงสูงอยู่นะคะ เนื่องจากราคาน้ำมันที่ลดขณะนี้จะมีผลต่อต้นทุนการผลิตไฟฟ้าย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือนค่ะ นายสุทัศน์ ปัทมสิริวัฒน์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวถึงแนวโน้มอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือ เอฟ ที ในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมว่า หากดูเฉพาะแนวโน้มต้นทุนแล้ว ยังมีทิศทางที่จะปรับสูงขึ้น แม้ว่าต้นทุนราคาน้ำมันขณะนี้จะลดต่ำลง เนื่องจากทั่วโลกหวั่นปัญหาเศรษฐกิจจากปัญหาหนี้ยุโรปแต่ราคาน้ำมันที่ลดลงขณะนี้จะมีผลสะท้อนต่อต้นทุนก๊าซธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้าย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือนนะคะ ดังนั้นต้นทุนราคาก๊าซที่ถูกลงจะมีผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งค่าไฟฟ้าไตรมาส สี่ อาจจะขัดต่อความรู้สึกของประชาชนบ้าง ซึ่งก็สวนทางกับราคาน้ำมันที่ลดลง อย่างไรก็ตามโครงสร้างค่าไฟเหล่านี้เป็นโครงสร้างที่อยู่ในสูตรคำนวณราคาก๊าซธรรมชาติ และค่าไฟฟ้าที่กำหนดไว้มาตลอด โดยนอกจากอิงต้นทุนราคาน้ำมันแล้ว ยังขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ซึ่งขณะนี้เงินบาทที่อ่อนค่าก็จะมีผลต่อต้นทุนค่าไฟให้สูงขึ้น ผู้ว่าการกฟผ.ยังกล่าวด้วยนะคะว่าจากที่ครม.นั้นอนุมัติให้กฟผ.กู้เงินในปีนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อลงทุนและนำมาทดแทนเงินกู้เดิมที่หมดอายุลงนั้น ทางกฟผ.กำลังพิจารณาว่าจะทยอยกู้หรือว่าออกพันธบัตรอย่างไร โดยเงินกู้ปีนี้ยังไม่ใช่รูปแบบการระดมทุนผ่านกองทุนโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่ากองทุนดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างกระทรวงการคลังศึกษาว่าจะเหมาะสมหรือไม่โดยจากการศึกษาเบื้องต้นก็พบว่าหากกฟผ.ระดมทุนผ่านกองทุนดังกล่าว ต้นทุนทางการเงินก็จะสูงขึ้นอีกประมาณร้อยละ สองถึงสาม ซึ่งก็จะมีผลผูกพันทำให้ค่าไฟฟ้านั้นปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นจึงต้องหารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานด้วยว่าจะต้องให้ค่าไฟฟ้าปรับตัวตามต้นทุนแท้จริง เพื่อไม่ให้ผู้ลงทุนผ่านกองทุนดังกล่าวนั้นได้รับผลกระทบค่ะ ทั้งหมดก็คือ News Update ในช่วงนี้นะคะ ดิฉันพัศวี ทิติพรวัฒนกุลพร้อมด้วยทีมข่าวทุกคน สวัสดีค่ะ